สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
กำลังคุยกับสองผู้ก่อตั้งธนพิริยะ บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จริงๆมีเยอะครับบริษัทจดทะเบียนแต่บริษัทนี้พิเศษตรงทำธุรกิจค้าปลีกในจังหวัดเล็กๆแต่เป็นบริษัทแรก ที่อยู่ในธุรกิจนี้นะฮะแบบเล็กๆนะฮะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ อยู่ในหมวดเดียวกับยักษ์ใหญ่เลยอะ <laughs> ธนพิริยะคุยกับ ซี อี โอ และรอง ซี อี โอ นะครับคุณธวัชชัยครับ
ก็อย่างที่บอกพอกลับไปทำปุ๊บเนี่ยเราเราทำเป็นเราเห็นมาแล้วว่าเอ๊ะโมเดลในกรุงเทพเนี่ยเอ๊ะโมเดลมันน่าสนใจนะก็คือ
ตอนนั้นเซเว่นในกรุงเทพมียัง
มีแล้วฮะมีแล้วฮะเปิดแล้วฮะเปิด
มีแล้ว น้อยแต่ยังน้อย
มาเปิดที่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 เกษตรนะ
ชิงละเอาที่เกษตร
เปิดเปิดแล้วฮะอาจารย์ก็เลยเห็นตรงนั้นแหละครับเป็นโมเดลแรก
อืม อ่าฮะอืม
ก็เลยไปก็เลยไปลองทำที่ที่เชียงรายดู
อืมอืม
ปรากฏว่าลูกค้าเข้ามาซื้อที่เราอ่ะเยอะ แต่ส่วนหนึ่งที่เราเข้ามาซื้อเยอะเนี่ย
กำไรเยอะไหม
กำไร
กำไรเยอะไหมครับปลีก
ตอนนั้นกำไรเยอะมากครับตอนไม่เหมือนตอนนี้นะครับอาจารย์
ครับ ครับ
ตอนนี้กำไรน้อยเมื่อก่อนกำไรเยอะมากเลย
อืม อืมอืม
กำไรแบบโอ้โหเยอะมาก แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บพอที่เรากลับมาทำเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราเราเริ่มเห็นแล้วว่าธุรกิจเนี่ย มันจะต้องทำผสมระหว่างค้าปลีกและค้าส่ง
อ
เพราะเพราะเราเห็นแล้วว่าในอนาคตเนี่ยค้าส่งเนี่ยกำไรมันน้อย
ืม
แล้วก็การบริหารจัดการมันยากเราต้องใช้คลังสินค้า
เอ้าพี่กบเขาบอกไม่ยากนะ
โอ้โหอาจารย์
บอกไม่ยากเลยอ่ะ
ค้าส่งเนี่ย
เอาผ้าอนามัย ผสมกับมาม่าอะไรก็สนุกมากเลยนะ
มันมันเวลามันเวลามันเอาออกไปอาจารย์มันออกเป็นวอลลุ่มไง
อืม
ถ้ามันไม่ออกคือมันไม่ออกมันไม่ออกเลยนะอาจารย์
อ๋อต้องรับยอด มันถึงจะได้ราคาถึงจะได้มาทำกดให้ถูกสู้มอเตอร์เทรด
ใช่ ถูกฮะ ใช่อันนี้เราขายแค่ชิ้นเดียวเนี่ยสมมติว่าชิ้นหนึ่งราคาห้าบาทเนี่ยอาจารย์ขายหนึ่งลังเนี่ยได้ราคาห้าบาทโอ้โหอาจารย์ห้าห้าบาทต้องส่งไปถึงบ้านนะแต่ห้าบาทเนี่ยที่เป็นชิ้นเนี่ยลูกค้ามาซื้อถึงเราเนี่ยลูกค้าหยิบไปเองนะ
อืม อ๋อคนเดินมาซื้อ
ใช่อาจารย์
อ๋อ
เพราะนั้นคอสเราคอสเราลดลงไปเยอะเลยนะอาจารย์แล้วก็กำไรเราเยอะมากกว่า
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเบอร์ต้นๆของค้าส่งด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องถูก
ด้วยด้วย
คือจริงๆถ้าเราเป็นเบอร์ต้นๆเราก็ไม่พูดแบบนี้หรอกพอดีระหว่างที่เราทำในคนอื่นมันก็มีค้าส่งมายึดพื้นที่ไปแล้ว
ต้อง <laughs> ไม่เราอาจารย์
ฮะ
ไม่เราอาจารย์เพราะว่าจริงๆแล้วเราเห็นไม่รู้นะใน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 ตอนที่ผมไปทำเนี่ย
ครับ
ผมเห็นโมเดลตั้งแต่ตั้งแต่ไปถึงโน้นเลยนะอาจารย์
อืม
ผมเห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลยนะผมเลย
เออทำไมเห็นไกลจังอะ
เพราะมีความรู้สึกว่าอากงอะ train มาจนเราจนเรา
แต่เขาขายแผงลอยเท่านั้นนะ
ใช่อาจารย์แต่มันเห็นภาพเลยอาจารย์
เออเขาเทรนยังไงฮะ
เขา train มาก็ให้เราเนี่ยไปต้องขายเองคิดกำไรเอง แล้วก็ทำยังไงถึงให้ลูกค้ามาซื้อเนี่ยเขาจะเขาจะบอกให้เราทำเพราะนั้นมันมันเหมือนว่าถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆไง
อืมอืม
จนเราเราพอเราก้าวขึ้นมาอีกก้าวหนึ่งเราเราเราเห็นภาพที่มันใหญ่ขึ้น
อืมอืม
ผมยังมองเห็นเลยว่าตอนที่เขาเป็นเภสัชผมยังมองเห็นเลยว่าผมจะเปิดร้าน
แล้วเราเออเราพบรักกันแล้วยังไง
เออเนี่ยผมยัง
ไม่ไม่ไม่พบรักกันแล้วแยกกันแล้วยังความรักยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมอาจารย์
คุยกันยังไงเดี๋ยวนี้ไม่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 มีมือถือตอนนั้นมียัง
ก็ ไม่มี
ไม่มีอาจารย์แต่ต้องไปหาเขาทุกวันเสาร์
ไม่มี
สารยา
อาจารย์เสาร์อาทิตย์
สาอะไรโอ้ยไกลด้วยนะ
ผมต้องขับ
ขับรถ
รถเมล์สามรอบอาจารย์
นั่งรถเมล์นั่งรถเมล์
ขับรถเมล์ ขึ้น
นั่งรถเมล์
นั่ง
รถเมล์
ขับรถเมล์
รถเมล์สามรอบอ
สามรอบอาจารย์
สามสามสุดสาย
ื ม
สามสุดสายอาจารย์
อืมอืมอืมแบบเป็น
ต้องไปรับต้องไปรับเขาทุกต้องไปต่อต้องต้องหาไปเสนอตัวไปเสนอตัวอาจารย์เดี๋ยวหายไปไหน
เป็นเพื่อน ไปไปให้ให้หน้าเห็นเห็นหน้าเออเดี๋ยวก็
ใช่ครับอาจารย์
ถูกเพื่อนร่วมรุ่นที่ สารยาวไป ใช่ไหมฮะก็ไปเสนอตัว
ไปเสนอตัว
ทำให้เห็นหน้าบ่อยๆ
ใช่ครับอาจารย์
รักแท้แพ้เดี๋ยวจะแพ้ใกล้ชิดเราก็ต้องเข้ามาก่อนอ่าฮะ
ประมาณนั้นอาจารย์
แล้วคุยกันไหมไอไอเวลาจบมาแล้วแล้วซ้อมมอนนี่ จบมาแล้วไม่เป็นเภสัชอ่ะ
ก็เป็นรุ่นใช้ทุนรุ่นแรกพอดีค่ะนอกจากเป็นม หกรุ่นแรกก็ยังเป็นใช้ทุนเภสัชใช้ทุนรุ่นแรกอีก
อืมก็คือต้องต้องไปเป็นต่างจังหวัดหรือยังไง
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ก็อยู่สองปีค่ะ
ไปอยู่ตามศูนย์พยาบาลอะไรเงี้ยเหรอ
อยู่โรงพยาบาลเลยค่ะโรงพยาบาลอำเภอเนินมะปรางค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อที่ลำพะที่เชียงรายอ๋อ
ที่จังหวัดพิษณุโลก
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วแล้ว คุณธวัชชัยแกก็อากงเรียกกลับเชียงราย
ไปไป อ๋อ หลังจากนั้น
ใช่
เราไปเสนอหน้ายังไงอะตอนนี้เขาจบแล้วอะ
เรียกกลับ
ก็ขึ้นรถไป
ขึ้นรถไปอาจารย์
นั่งรถไฟจากเชียงรายไปเชียงรายนี่มีรถไฟป่ะ
อ๋อไม่ฮะนั่งีรถหน้าฮะ
ไม่ม
ขับรถไป
ขับรถขับรถไปครับอาจารย์ขับรถไปอาจารย์
อื มอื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 มแล้วยังไงตกลงแต่งงานกันแล้วยังไงยังไง
ก็พอใกล้ใช้ทุนเสร็จนะคะก็แต่งงานกันก็อีตอนที่จะจะแต่งงานเนี่ยก็เลยตกลงว่า
ตอนไหนฮะ ฮะ อันนี้เรียนนานเนี่ยเภสัชเรียนนานนี่หกปีไม่เหรอ
เดี๋ยวห้าปีค่ะ
ห้าปีนี่
ก็เขาจบก่อนปีแล้วไปทำงาน
อ๋อ
ผมไป
ปีก็
อ๋อ
ทำงาน
พอดีระหว่างรอ
แมทชิ่งพอดีโอเค
ไปทำงานรอครับ
ค่ะ
โอเค
ไปทำงานรอ
โอกาสจะแต่งงานอะไรอย่างนั้น
ใช่
แล้วก็จะกลับมาขายแผงลอยเหมือนเดิม
ใช่แต่แต่แต่ตอนแรกก็คิดในใจว่าเขาคงไม่เอาแน่นอน
อืมอืม เออเออทำไมจบเภสัชมาแผงลอยได้ยังไง
โห
นี่อาจารย์เรื่อง
โอ้ย
เออ
นี่ story เลยอาจารย์
เออเออยังไงฮะ
โหสุดยอดค่ะ
ก็เลยต้องทำให้มันยังไงยังไง
มันมันมีมันมีประวัติค่ะ
ครับยังไงประวัติยังไงฮะ
ก็ก็คือพอเราพอเราพอพอมาใช้ทุนก็พอย้ายครบสองปีก็แต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ในเชียงรายได้หนึ่งปีตอนนั้นก็เริ่มท้องลูก
ครับครับ อืม ครับ ฮะฮะ อ๋อครับ
คนแรกค่ะ ปรากฏว่าคุณลูกคนแรกนี่แหละค่ะ พอคลอดปุ๊บเนี่ย เขาร้องไห้เป็นโคลิกร้องไห้ไม่หยุดค่ะ อยู่ในเดือนเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดค่ะแล้วคุณแม่ที่มาอยู่เดือนคุณแม่ค่ะ
ทำไมฮะ ฮะ
ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอไปลาออกเถอะ
อ๋อ
ถ้าขืนไม่ลาออกนี่แบบว่า
อ๋ออ๋อ อ๋อตอนนั้นก็ยังรับราชการอยู่แต่ใช้ทุนหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกค่ะใช
อ๋อแล้วระห่ว่างนั้นลาคลอด
อะค่ะ
อ๋อพอคลอดปุ๊บลูกๆต้องดูแลลูกเอง
ก็คือกำลังอยู่ในเดือนนะคะแล้วลูกก็ร้องไห้แบบเก่งมากร้องแบบให้แม่ลาออกอะประมาณเนี้ยค่ะ
นะฮะ ครับ อืมอืมอ๋อโอเคโอเค
ค่ะเสร็จแล้วก็จังหวะที่แบบว่า
สงสัย สามีไปจี้ป่ะให้ลูก
ก็ไม่
เข็มเข็มแทงเข็มแทงร้อง
แทง เอามีดเอา
ค่ะเออค่ะ
ดิร้องร้องเออ
เอา
แล้วมันเป็นเรื่องจังหวะ
ครับ
และเป็นโอกาสด้วยค่ะที่แบบว่าทำให้เราต้องออกราชการเนื่องจากว่า
อืม อืม ครับ
พี่ที่เภสัชที่เป็นฝ่ายผลิตเหมือนกันตอนนั้นไปทำงานฝ่ายผลิต
ครับ ครับ
บังเอิญพี่ก็จะคลอดเหมือนกัน
อืม
ต่อจากเราเดือนเดียวเหมือนกันมันก็เหมือนโดนบีบทั้งสองฝั่ง
ครับ ครับ ฮะฮะฮะ
ก็เลยตัดสินใจลาออกค่ะใช่ค่ะ
ออกดีกว่า เอออ่ะแล้วมาโชห่วยไม่มีอนาคตนี่ยังเป็นแผงลอยอยู่เลย
มายืนมายืนขายเป็นแคชเชียร์นะคะ
ใช่แต่ที่แผงลอยเปล่า
ไม่อาจารย์ ไม่อาจารย์
ตอนนั้นถ้าออกมาเป็นแผงลอยอยู่ป่ะ
ไม่เป็นค่ะมินิมาร์ท
พอมินิมาร์ทแล้ว
ใช
ผมไม่รู้นะแต่แต่ตั้งแต่วันที่ผมเริ่มทำอ่ะผมรู้ว่าผมจะต้องวาง
่
step หนึ่งสองสามสี่ยังไง
คือไม่ได้กะว่าจะมีแค่ร้านเดียว
ไม่ใช่ครับอาจารย์
กะคิดการใหญ่เลย
คิดตั้งแต่วันวันนั้นเริ่มต้นแล้วอาจารย์เพราะผมเพราะผมมองเห็นแล้วว่าโอกาสมันมีครับอาจารย์เพราะว่าเราเราเราอยู่กรุงเทพมาก่อนเราเห็นภาพของธุรกิจค้าปลีกที่กรุงเทพมาแล้วว่าเทรนด์มันไปแบบนี้อย่างน้อยๆเนี่ยผมดูแล้วว่าถ้าเทรนด์แบบนี้ถ้าเราทำก่อนเนี่ย
ครับ ครับ เทรนเป็นยังไง
เทรนด์ในกรุงเทพก็เซเว่นไงฮะเว้นค้าปลีกไงฮะเซเว่นมันมาแล้วแล้วค้าปลีกมันมาแล้วแล้วเขาทำเขาเขามีทำโปรโมชั่นเขามีทำอะไรเรื่องต่างๆเนี่ยมันที่จังหวัดของไม่มี
อ๋ออ่าอ่า ไม่กลัวเหรอ ถ้าเขามา
ไม่กลัวครับอาจารย์
หรือเขาก๊อปเรามาก่อนเราก๊อปก่อนเลย
ไม่กลัวครับ เราก็เอาเราต้องทำก่อนฮะเราต้องเห็นว่ามันก็เหมือนว่าจังหวัดเราเขายังไม่มาเราก็ต้องทำก่อน
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อจังหวัดเล็กไม่มา
ยังไม่มา
เราก็เอาโมเดลมันมาก่อนแล้วเราก็นี่นี่ระหว่างนั้นเฮียเด่นเฮียชายโกชัยก็ทำไปที่ใต้ใต้
มันมาก่อน ใช่ ใช่
ใช่
ก็ทำ
ใช่
นะฮะคือแต่ละคนก็พอเห็นแบบนี้ปุ๊บทุกคนก็ทำของตัวเองจังหวัดตัวเอง
มันก็มันก็เหมือนว่าเราเราอยู่เมืองใหญ่แล้วเราเรามาทำเมืองเล็กอ่ะเราเห็นภาพมาแล้วว่าอนาคตเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ครับ พอเราไปเห็นที่เจริญแล้ว
ใช่
เราก็ย้อนเวลามาหาที่เจริญน้อยกว่าแต่เราเอาความเจริญมาเลย
ก๊อปมันมาทำเลย ใช่ ใส่มาก่อนเลยอาจารย์
เอ่อก่อนที่เซเว่นมันจะบุก
ถูกต้องอาจารย์เพราะนั้นเราเราถึงมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
อืม ก็เลยไปขายไอเดียให้ซอมอนเฮ้ยเธอไม่ต้องกลัวเธอจบเภสัชมาเธอแค่มายืนตรงนี้ก่อนแล้วก็เลี้ยงลูกไป
ใช่ <laughs> ใช่
นะเดี๋ยวเราก็ขยายไปสี่สิบสามสิบสาขาเข้าตะลงตลาดอะไรไป
โอ้ อาจารย์พูดเหมือนตาเห็นเลยนะคะเนี่ย
ใช่ไหม เอ อเพราะว่าถ้าให้ไปยืนอย่างเงี้ยก็ไม่เอาหรอก
ยืนขายของไปเลี้ยงลูกไป
ใช่ไหมอันนี้ก็ ยืนขายของไปหยิบยาไปไอ้ลูกมีก็ร้องพอแม่ออกหยุดเลยอ่ะไม่ร้องเลยไม่
หยุดเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ร้อง เพราะว่าพ่อไม่ได้เอาเข็มแทง
ตะเกียบแทงอาจารย์เอาตะเกียบแทง
ข้างหลังนี่แผลเต็มเลยนะเออเบื้องหลังเบื้องหลังใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเป็นไงฮะออกมาตอนที่เป็นร้านร้านสาขาเดียวเป็นไงฮะ
นะ
ก็ก็ทางคุณธวัชชัยก็แยกออกมาอีกห้องหนึ่ง
ครับ
ตอนแรกมันมีสองห้องใช่ไหมคะแล้วมีห้องข้างๆเราก็สร้างตึกเราเริ่มเราเริ่มแบบเก็บเงินได้ระดับหนึ่งเราก็สร้างตึกขึ้นมาบังเอิญว่า
ครับ ซื้อ ครับ อืม สร้างตึกเลย
ใช่ค่ะ
จากสองห้องเป็นสามห้อง
เพิ่มเป็นสามห้อง
อ
ไอ้สองห้องก็ทำค้า
ืม
ค่ะ
ปลีก
ครับ
ไอ้ห้องที่สามทำค้าส่ง
อ๋
ก็แยกกันทำ
แยก
อ
อันนี้ค้าปลีกอันนี้
กันทำเลย
ก็
ค้าส่ง
ค้าส่ง
ผมนักว่าส่ง
ใช่
ก็คือมาปุ๊บแล้วก็ไปส่งเขาอะไรทำนองนี้ใช่ไหมเป็นยังไงสองอันนี้อันไหนเป็นเดียวกัน
ใช่ ใช่ ตอนแรกๆก็ค้าส่งจะดีกว่า
ครับได้วอลุ่ม
เพราะมันได้ volume เพราะเพราะว่าตอนแรกเราต้องเอา
ครับ
volume ก่อน
ครับ
เพราะถ้าได้ volume แล้วติดต่อซัพพลายเออร์ได้ซัพพลายเออร์จะมาส่งเรา
ครับ
ทีนี้พอส่งเราปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้กำไรมากขึ้นื
อ มแต่เราก็ต้องไปฟาดฟัน
ใช่
เพราะว่าไอ้โชว์ไอ้ค่าส่งมันก็มีเป็นสี่ห้าสิบเจ้า
แต่ว่าตอนนั้นการฟาดฟันเนี่ยถึงถือว่าถือว่าในในสมัยก่อนเนี่ยการฟาดฟันเนี่ยมันมีมันมีช่องทางของมันอยู่
ไม่ค่อยหนัก
ครับ
คือมันมี รายที่ซื้อเยอะๆกับรายที่ซื้อกลางๆแล้วก็รายซื้อเล็กๆเราก็อย่าไปแข่งกับร้านใหญ่ๆ
ครับ ครับ อื
เราแข่งกับร้านเล็กๆที่เขาที่เขาไม่เอา
มอย่าไปอย่าอย่าไปแข่งกับขี้กบของเชียงราย
ใช่ เราตัวเล็กเราก็เอาแค่วอลลุ่มเราแล้วเราก็ขยับจาก
ใช่
ครับ
เล็กไปเป็นกลาง
อืม
แล้วก็กลางขึ้นเป็นใหญ่ค่อยๆขยับ
เอส เอ็ม แอล ท่านผู้ชมครับเรื่องของธนพิริยะหรือ ที เอ็น พี ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ต้องรอพรุ่งนี้นะฮะว่าจากร้านเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะฮะเลี้ยงลูกไปนะฮะแล้วก็ขายของไปสามีก็ค้าส่งภรรยาค้าปลีกลูกก็เพิ่งจะอายุไม่ถึงขวบเนี่ยนะฮะ จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้อย่างไรเป็นแค่ร้านค้าปลีกในจังหวัดเชียงราย พรุ่งนี้พบกันนะฮะแต่วันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อมรินทร์เบบี้แอนด์คิดแฟร์ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ชั้นห้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น
แล้วรูปแบบร้านแรกนี่คือจำลองเซเว่นมาเลยปะ
โชห่วยจริง ไม่ใช่ฮะโชห่วยเลยฮะ
โชห่วยแบบเหมือนเดิมแล้วก็มีของเยอะๆแล้วก็มีเจ้าของคนหนึ่ง
โชห่วยเลย เหมือน ครับ ใช่
คอยนั่งเฝ้าแอร์ไม่มีเจ้าของไม่อยู่ลูกน้องก็หยิบของไม่ถูก
ใช่ ใช่ถูกต้องครับใช้แบบนั้นไปก่อน
ครับ
เริ่มช่วงเริ่มต้น แล้วพอทำไปสักระยะหนึ่งปุ๊บเนี่ยเรา เรามองแล้วว่า พอเราทำไปสักระยะหนึ่งปุ๊บเราเห็นว่าธุรกิจเนี้ย ขายดี
Amarin Tiwi.